Starting going wild, can't handle this player. Life for the club, arrogant like yeah. Top like money, so the girls just mail. One too many, y'all know me like twelve. Look like cash and they all just there. Bottles, models, better no.
อ่ะสวัสดีพบกับรายการ Black Dragon ที วี นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาสอนโหลด เอ็ม ซี Pixmal กันนะครับ Pixmal นะครับ ขั้นแรกพอคุณเว็บนี้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ล่างนะฮะ พอคุณได้เว็บนี้เสร็จใช่ไหมครับ อ่า คุณก็อย่างแรกนะ ไปสมัครก่อน ใส่อะไรก็ได้นะฮะ อะไรอันนี้ก็รหัสอะไรของคุณก็ตามใจนะฮะ ขอให้จำได้พอ อ่า อันนี้ก็รหัสสี่ตัวในการยืนยันเหมือนถูกรหัสแฮกกันนะครับ เหมือนถูกแฮก อ่า อีเมล อะไรพวกนี้ก็ใส่ไป แล้วก็สมัครสมาชิกนะฮะ <coughs> แล้วก็ไปขั้นตอนที่สองฮะ โอ้โอ้ดาวน์โหลดนะครับ หรือจะกดเข้ามาตรงนี้ก็ได้คำว่าดาวน์โหลดนะครับ อ่า แล้วอันนี้เขาจะมีสอนบอกนะครับ แต่ว่าเขาจะพูดเบานะครับ พูดเบามากนะ แล้วเมื่อคุณเข้าเสร็จนะฮะ เอแอร์เขาพูดเบา <laughs> เมื่อคุณโหลดตรงนี้เสร็จปุ๊บ แต่ถ้าถ้าคนยังไม่มี Java ก็โหลด Java นะครับ หรือถ้าใครทำไม่เป็นก็โหลดอันนี้มานะครับ เดี๋ยวทางแอร์เขาจะไปแก้ให้นะครับ เพื่อโหลดเสร็จนะครับ ก็แป๊บนึงนะครับจะแนะนำอะไรอีกนิดหนึ่งในเว็บนะครับ อย่างนี้ก็คือโอ้อันนี้ก็คือแบบการีน่าเข้ามาได้ เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ อ่า อันนี้ก็ร้านค้าเติมเงินเดี๋ยวมาดูกันเอาเองแล้วกันนะครับ อ่าหนึ่งนะครับ อืมแป๊บหนึ่งนะครับ มา เมื่อคุณโหลดเสร็จใช่ไหมครับ คุณจะได้เป็นรูปเนี่ยแลมโบ้มานะฮะแลมโบ้ก็กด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 ไปเรื่อยๆเลยฮะ ผมขอไม่กดแล้วกัน เมื่อคุณกดโหลดเสร็จใช่ไหมครับ คุณก็เข้ามาที่อันนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ โอเค เมื่อโหลดเสร็จนะครับ เข้าได้แน่นอนฮะ ช้าจังวะ รอก่อนนะครับ มาแล้วซ่า คอมกากนะฮะ มาเดี๋ยวรอก่อนนะครับ เดี๋ยวผม ไม่ตัดดีกว่า เดี๋ยวรอก่อน อืม เดี๋ยวรอก่อนครับ มา มาแล้ว อืม ผมช้าหน่อยนะฮะ คอมไม่ได้เทพ หรือเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ รอก่อน มาจริงๆ นานจริงวะ อ่า มาแล้ว ดังนั้นคุณไม่ต้องสนใจตรงนี้หรือคุณจะมาปรับ option อะไรหน่อยก็ได้นะ นี่พวกเพลง music อะไรพวกนี้ปรับได้ อันนี้ผมขอลดลงมาหน่อย เดี๋ยว lag เดี๋ยว lag โอเค คุณก็เข้าไปในเกมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัดก่อน ไม่อยากให้ใครดูรหัสนะครับ อ่า เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ อ่า ผมเข้ามาแล้ว โอ้โอ้โอ้ เห็นว่านะครับ มันจะไม่มี skin นะครับ มันไม่มี skin นะ ไม่มีอะไรเลยนะ อ่า เมื่อคุณเข้ามาคุณก็จะเกิดตรงนี้เลย เกิดปุ๊บ แล้วก็เอาของฟรีตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค คุณจะได้แอปเปิลอะไรมา แต่ไอ้ดาบนี่ไม่ใช่นะ ได้อันนี้มา โอเค เดี๋ยวทัวร์เซิร์ฟหน่อย อันนี้ก็ตู้ไปรษณีย์นะฮะ อืม แล้วก็นี่พ่อค้าอาวุธ ของเทพบึมเลยนะครับ โอเค นี่พระราชานะครับ พระราชาไม่รู้ทำอะไรได้ ทางแอนเขากำลังทำอยู่นะครับ อืม อันนี้ก็เถื่อนที่เก็บของนะครับ อันนี้ก็ขยะ เอ้ย ขยะเออถูกแล้ว ถ้ามีคนทิ้งก็เอาได้นะ อืม นะครับ และตรงนี้ก็คือกุญแจคีย์ไปสู้บอสนะครับ อันนี้ผู้เชี่ยวชาญนะ อันนี้นะครับ อ่า มาดูที่วาร์ปนะ เกิดจากตรงนู้นมาที่วาร์ปตรงนี้ปุ๊บ โอ้ยตุกหน่อยครับ มันก็จะมีหลายที่หน่อย อันนี้ แล้วก็มาดูกันเอาเองแล้วกัน เดี๋ยวผมขอแนะนำแค่ที่เดียว ว่าตุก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  ขอแนะนำแค่ที่เดียวคือ free zone นะครับ หาก่อน โอ้ยโอ้ยตกครับ นี่พวกเมื่อคุณมานะ มันจะเป็นอันนี้ ตื่นตรงมาเลย อ่า อันนี้ก็ free zone ไม่ใช่ฟรีอ่ะ มันไม่ฟรีอ่ะ เออ ให้ซื้อเอานะฮะ เนี่ยซื้อเอาโซนเล็กๆนะฮะ มีโซนใหญ่ด้วย เติมนะครับ อันนี้คือโซนใหญ่ครับ อ่า นี่ก็บ้านของใครไม่รู้นะครับ โอเค แล้วไปชมเซิร์ฟต่อ นี่แอดเราสร้างคนเดียวแล้วเนี่ย แอดใหญ่สร้างคนเดียวนะฮะ อาทิตย์หนึ่ง ผมยังไม่ได้โหลดไอ้นี่ map มานะครับ อันนี้ก็สู้ได้นะครับ แต่ผมขอไม่สู้ผมกาก <laughs> อ่า คุณก็ดูดูเอานะครับ อืม นี่ก็สู้กันเหมือนเดิมนะครับ อ่า เรามาดูที่ส่วนนี้กันบ้าง ส่วนช็อปนะ เนี่ย คุณก็สามารถซื้อได้ถูกๆนะ ข้างบนก็มี อ่า แล้วก็ดูดูกันก่อน อืม นี่ก็เดิมสู้กันอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็ อะไรวะ เออ ดูดูไปครับ อืม มันก็จะเป็นราวๆเนี้ยแหละครับ แต่มันจะใหญ่มาก นี่ก็ขายของนะฮะ แต่ผมงงมันไม่ใช่ของฟรีอะเดเอ้ยมันเป็นของฟรีอะที่ขายของอะ โอเค เอาใครทำหลุดวะเนี่ย อะไรวะ โอเค เดี๋ยวค่อยซ่อมนะ เออ เดี๋ยวค่อยซ่อมก็ได้ เดี๋ยวค่อยมาซ่อม โอเค เซิร์ฟนี้ก็ยังมีคนเล่นน้อยอยู่นะครับ ช่วงนี้เติมโปรโมชั่น เติมเงินคูณสอง อันนี้ที่เก็บเบลนะ มันจะตีเราไม่ได้เลยนะครับ เนี่ย ไอตัวเนี้ยตีได้ ตัวที่อยู่ในน้ำอ่า พวกปลาพวกเนี้ย มุจุโกะ มุจุโกะ <laughs> นะครับ อ่า อันนี้ก็รวมสู้กันนะครับ อืม โอเค แล้วผมขอ spoil อะไรหน่อยกำลังทำไอ้นี่อยู่นะครับ ตอนนี้บอกเลยนะครับ รีบเติมเป็น วี ไอ พี ดีกว่า เพราะว่ามันจะมีปราสาทต้องห้ามนะครับ ให้ไปสร้างบ้านได้เป็น free zone สอง อาจจะใช่นะครับ รีบเติมนะครับ รีบเข้ามาเติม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 เลย <laughs> เติมแม่งเยอะๆศาสตร์ อืม โอเค อันนี้ก็ที่สู้หมดแล้วแหละ ผมว่าน่าจะมีแค่นี้แหละ มันมีเยอะ เหนื่อย นะครับ ตอนนี้เรากลับ spawn เดี๋ยวา โอเค กลับ spawn แล้ว อ่า นี่ก็เป็น เอ ที เอ็ม นะฮะ โจะโจะ เยส มีสองร้อยแล้วเว้ย <laughs> อ่า โอ้โอ้ตุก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  อันนี้ก็ที่รักษา นะครับ รักษาก่อน โอเค รักษาที่แรกอะไรพวกนี้คุณน่าจะรู้กันหมดแล้วแหละ อ่ะ ก็เดี๋ยวถ้ามันมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมโปรโมทให้ ข้างบนนี้ก็แค่นี้แหละครับ ถ้ามันมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมโปรโมทให้อีกนะฮะ และถ้าใครเจอผมในเซิร์ฟนะครับ นี่ครับ Black Dragon ที เอช นะครับ อ่า แอดเขาไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ แอดก็เลยให้ผมมาทำนี่ อ่า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะครับ กดทุกอย่างที่มียกเว้น dislike นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย